สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็สิมาเลี่ยมหลวงปู่ทวดเนื้อผงใส่กรอบเงินเก่านะครับผม จั่งใดก็ขอขอบคุณ ลูกค้าเจ้าของพระเจ้าของกรอบนะครับที่ไว้วางใจช่างเป้นะครับส่งพระมาทางไปรษณีย์ให้ช่างเป้เลี่ยมให้ครับผม เริ่มแรกก็ผมก็สิเอาแผ่นหลังมาวาดครับผม เพื่อที่จะเปิดบล็อกกดฝาครับ ต่อมาก็จะเอามาเลื่อยครับผม อันสิเลื่อยกินเส้นนอกนิดนึงนะครับ เลื่อยเสร็จเรียบร้อยก็ มาเลื่อยบล็อกในครับผม เลื่อยกินขอบนิดนึง เลื่อยแล้วแล้วก็ จะมาแต่งบล็อกในครับผมโดยตะไบใหญ่ แล้วก็ตามด้วยตะไบน้อยครับผม สุดท้ายแล้วก็เอากระดาษทรายลงครับ พอแต่งบล็อกในเรียบร้อยแล้วก็จะมาแต่งบล็อกนอกครับ เอาตะไบใหญ่แต่งครับผมแล้วก็ตามด้วยตะไบน้อย สุดท้ายก็กระดาษทรายครับ แล้วก็จะได้บล็อกกดหน้าออกมาแบบนี้นะครับ พระเพิ่นบ่มีความนูนข้างหลังนะครับ ตัวนี้ผมก็จะวัดว่าสิใช้พลาสติกหนาส่ำใดเป็นแกน วัดแล้วก็เอาพระมาวาดครับผม แกนตัวนี้ผมจะใช้สี่มิลนะครับเพราะว่าวัดออกจากกรอบเมื่อกี้นะครับใช้สี่มิลครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาเลื่อย แกนล็อกครับผมเลื่อยตามเส้นที่วาดพระนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็แต่งโดยตะไบน้อยครับ เอาแปรงปัดออกเอาพระทาเบิ่งว่าใส่ได้บ่ อันนี้ใส่ได้แล้วครับ เอากระดาษทรายลงได้เลยครับ ต่อมาก็จะมาทำการล็อกครับผม แกะกระดาษ ออกก่อนครับผม แกะกระดาษออกแล้วก็ ยิงไฟครับเฮ็ดให้พลาสติกอ่อนให้พลาสติกนิ่มครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกสี่มิลนะครับ ก็สิ สิอ่อนสินิ่มยากแหน่จักหน่อยครับผมก็ค่อยๆ ใส่ไฟ ลนไปครับ อ่อนนิ่มดีแล้วก็เอาพระมาใส่ครับผม เอาพระใส่แล้วก็เอาไปจัดครับผม จัดแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ พลาสติกเย็นแล้วก็แกะกิ๊บออก เอาบล็อกในกดหน้ามาวัดเบิ่งว่าจะใส่ความสูงเท่าใดนะครับ อันนี้แกะกระดาษบล็อกในออกครับ อันนี้ผมจะเสริมพลาสติก ศูนย์จุดแปด สี่อันครับผม สี่ชั้นครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็จะกดฝาหน้าครับผม ใส่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ลนไฟให้อ่อนๆนิ่มๆ แล้วก็กดได้เลยครับ กดแล้วพลาสติกเย็นแล้วก็แกะออกครับ นี่แกะยากแน่นะครับ มันสูง บัดนี้ก็แกะบล็อกข้างในออกครับ แล้วก็เอามาตัดครับผม อันนี้จะแกะตัวเสริมออกครับ แกะตัวเสริมออกแล้วก็ตั้งบล็อกครับ ตัวนี้จะเป็นฝาข้างหลังครับผม ฝาข้างหลังเพิ่นบ่มีความสูงนะครับ ก็บ่ บ่ได้เสริมนะครับ แล้วก็กดครับผม กดแล้วพลาสติกเย็นแล้วก็แกะออกครับ แล้วก็เอามาตัดครับผม ก็จะได้ฝาออกมาแบบนี้ครับ หน้ากับหลัง ต่อมาสิเป็นการประกบฝาหน้าครับ ประกบเล็งดีๆ แล้วก็เดินน้ำยาครับผม ก็คือเก่าครับ เดินน้ำยาให้เต็มครับผม เดินแล้วก็เอาเก็บนี้ไปครับ เอาไฟ ล่นไล่ไอ น้ำยาแห้งแล้วก็แกะกิ๊บออกครับ แล้วก็ประกบฝาหลัง แล้วก็ต่อมาก็เดินน้ำยาข้างหลังต่อครับผม พอเต็มแล้วก็ เอากิ๊บ หนีบไว้ครับ เอาที่หนีบหนีบไว้นะครับ ลนไฟไล่ไอ น้ำยาแห้งดีแล้วก็แกะกิ๊บออกครับ อันนี้ผมจะตะไบเข้าซอกนะครับ เพราะว่าอยากให้แผ่นหลังเพิ่นแน่นพอดี เอาแปรงปัดออกแหน่ น้ำยาลูบรอยตะไบเมื่อกี้นี่ออกครับ แล้วก็ใส่แผ่นหลังเข้าไป ใส่แผ่นหลังเข้าไปแล้วก็เอาเหล็กแหลมมาขีด ขีดเอารอยนะครับผม ติดกระดาษกาว แล้วก็เอาดินสอวาดตามที่เส้นเหล็กแหลมขีดเมื่อกี้ครับ แล้วก็ เลื่อยต่อเลยครับ เลื่อยตามรอยดินสอที่ขีดไว้เมื่อกี้นะครับ เลื่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอามาแต่งเข้าเส้น ให้แบบว่าให้ เข้าเส้นให้ถูกเส้นนะครับผม บางทีเราเลื่อยก็อาจจะบ่ค่อยตามเส้น แบบแม่นปานใดนะครับ ลองเอามาสวมเบิ่งว่าโอเคบ่ เล็งรอยพับ รอยพับผมคิดว่า โอเคแล้ว ผมก็สิเอามาพับเลยครับ ตัวนี้ผมเล็งแล้ว เอ่อ ส่วนข้างล่างเพิ่น เหลือน้อยกว่าข้างบนนะครับ ก็เลยมาย่ำ มาตีข้างล่างก่อนครับ ตีตามมุมก่อนนะครับ แล้วก็เคาะให้แผ่นหลังเพิ่นเกาะแหน่จักหน่อย บัดนี้ก็มาเคาะข้างบน เคาะข้างข้าง ฝั่งนี้เพิ่นจะอ้าๆออกแบบว่า จั่งใดจักหน่อย จั่งใดล่ะ <laughs> อธิบายบ่ค่อย บ่ค่อยเป็นนะครับ ฝั่งที่เพิ่นที่อ้าๆออกก็ค่อยค่อยย่ำลงนะครับ นวดนวดไปเรื่อยๆ เคาะไปเรื่อยๆครับผม บ่ต้องใจร้อนนะครับ แล้วแล้วก็เอาที่รูดมารูด อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม สิออกมาแบบนี้นะครับ จะได้ก็ขอขอบคุณ ผู้ที่มารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างเป้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ